ส่วนเหตุการณ์นี้มีไฟไหม้คุณผู้ชมแล้วมันเป็นลักษณะอาคารพาณิชย์ที่ขายของเจ้าหน้าที่รีบไปดับไฟเลยกลัวว่ามันจะลามไปติดอาคารข้างเคียงเดี๋ยวจะดับยากในระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งไม่ได้ใส่หมวกนิรภัยนะคะหัวไปโดนสายไฟเข้าโดนไฟดูดค่ะ
ตอนนี้ลูกน้ำ2 คูหานะครับ ตอนนี้ลูกน้ำขอสนับสนุนด้านหลังด้วยครับข้างหลังมีแหล่งน้ำ
สภ.ย่อยบางน้ำจืดได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าไฟไหม้อาคารพาณิชย์ 6 ชั้นในตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะระดมรถน้ำรถดับเพลิงจากอบต.ใกล้เคียง 20 คันเข้าพื้นที่จุดเกิดเหตุเป็นบริษัทที่ประกอบกิจการขายส่งสื่อบันทึกเสียงแล้วก็บันทึกวิดีโอค่ะเจ้าหน้าที่ต้องรีบฉีดน้ำเพื่อดับไฟเพื่อไม่ให้มันลามไปยังร้านข้างๆเพราะว่าอาคารมันปลูกติดกันสามารถคุมเพลิงเอาไว้ในวงจำกัดได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังคงฉีดน้ำหล่อเอาไว้เพื่อไม่ให้ความร้อนมันปะทุขึ้นมาอีกทีนี้ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสมุทรสาครขึ้นรถกระเช้าไปบนอาคารค่ะมีเจ้าหน้าที่2คนขึ้นกระเช้าแต่ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยแล้วมีจังหวะหนึ่งหัวไปแตะโดนกับสายไฟแรงสูงเกิดประกายไฟที่ศีรษะไฟช็อตหมดสติค่ะ
อุรุพงศ์อบตกีโบ ไฟมาตามน้ำเลย โดนไฟดูดน็อกไปหนึ่งนะ ปุ้ยระวังปุ้ย ระวังระวังดูด้วย ตอนนี้ก็ไม่เอากำลังยาวลงจากรถกระเช้านะ ยังค้างอยู่บนกระเช้านะยังค้างอยู่บนกระเช้า โรงพยาบาลเอกชัยว10แล้วโรงพยาบาลเอกชัยว10
ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจหมดเลยนะคะก็รีบเคลื่อนย้ายเอากระเช้าลงมามีเจ้าหน้าที่1นายค่ะบาดเจ็บสาหัสส่วนอีก1นายที่ขึ้นไปข้างบนน่ะถูกไฟช็อตเหมือนกันนะคะได้รับบาดเจ็บ ต้องรีบประคองทั้งคู่ลงมาจากกระเช้า แล้วก็เอาขึ้นรถพยาบาลส่งรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ตอนนี้ทำ TPR อยู่นะ
รีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะส่วนเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารพาณิชย์ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิด2ครั้งพอเปิดประตูออกมาดูเห็นกลุ่มควันมันลอยออกมาจากตึกต้นเพลิงก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รับทราบแล้วเบื้องต้นตรวจสอบแล้วไฟไหม้อาคารพาณิชย์ไปจำนวน5คูหานะคะ สามารถควบคุมเพลิงในวงจำกัดได้แล้วได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้2รายส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะแต่เบื้องต้นต้องระงับเหตุก่อนก็คือดับไฟให้สนิทแต่มันมีเหตุซึ่งหน้าแทรกเข้ามาก็คือมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บในขณะที่ปฏิบัติงาน2คน
ครับ อ๋อแล้วในตัวตึกแถวที่ว่าเมื่อกี้กวางบอกวอดไป5คูหาใช่ไหมเจอ2รายที่เสียชีวิตเนี่ยคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องครัวแล้วในอาคารเนี่ยมีบาดเจ็บอีก3 กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ